เวลาเรานั่งอยู่เนี่ยบางทีมันมีเมื่อยล้าก็ตามแต่เราไม่ได้พยายามมานั่งเพื่อจะไปบังคับกายให้ปวดหรือไม่ให้ปวด แต่เราจะฝึกเพื่อให้จิตเนี่ยเราเนี่ยอยู่กับความรู้สึกตัวและลมไปเรื่อยๆกับคำบริกรรมได้ไหมสำหรับบางคนที่ใช้คำบริกรรมการฝึกแบบนี้เพื่อฝึกจิตให้สามารถที่จะอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนมันเริ่มสงบอย่างที่ว่าจะมีความรู้ตัวชัดเจนมีความตั้งมั่นรู้สึกตัวมากขึ้นรู้ลมจน ใจมันเริ่มมีความสงบแต่ในขณะเดียวกัน มันอาจจะมีความเจ็บปวดทางกายเข้ามาแทรก พอมันเข้ามาแทรกเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาของชีวิตที่เรามีความเจ็บปวดอยู่แล้วในการทำสมาธิไม่ได้บังคับว่าจะต้องให้มันปวดจนถึงที่สุดแต่จริงๆแล้ว ถ้า เราจะมาฝึกแล้วเนี่ยเราก็ลองดูก่อนอดทนดูก่อน ว่าเออ เราก็ไม่อยากจะไปดับไม่ได้ไปบอกให้มันไปดับความเจ็บปวดที่กายซึ่งมันไม่สามารถไป control ไอ้ธรรมชาติเหล่านี้ได้เพราะเวทนากับกายมันของคู่กันอยู่แล้ว แต่ว่าใจมันเป็นตัวรับรู้พอรับรู้แล้วมันก็ไปหมายไปจดจำเฉพาะตรงนี้ แล้วก็ยึดไว้ปรุงไว้อยู่ไปอย่างเงี้ยมันจะไปอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมอันนี้โดยธรรมชาติแต่ในการที่เราฝึกเนี่ยเพื่อเราจะกลับมาให้จิตใจจิตวิญญาณของเรามารู้สึกอยู่กับกองลมกับคำบริกรรมเพื่อบังคับจิตใจแต่ไม่ได้บังคับความปวดคำว่าบังคับจิตใจก็คือเพื่อให้ใจอยู่กับลมไปเรื่อยๆเจ็บปวดก็อดทนไปก่อนแต่ให้อยู่กับลมอยู่กับพุทโธไปเรื่อยๆ ให้เราทำใจว่ามันเป็นอย่างนั้นของมันพอจะไปคิดต่อเราก็อยู่กับลมไปเรื่อยๆอยู่กับพุทโธไปเรื่อยๆเป็นการบังคับ ผลประโยชน์ที่ได้ก็คือเราจะเห็นความเป็นจริงเมื่อไหร่ที่เราฝึกจนชำนาญถ้าหากว่าบางคนฝึกแล้วมันทนไม่ไหวแล้วมันเจ็บ ไม่ไหวจริงๆก็ไม่เป็นไรเราก็ขยับหน่อยแต่มันต้องขอให้ทนก่อน ไม่ไหวเพราะว่าใจมันยังไม่สามารถที่จะอยู่กับลมจนใจตั้งมั่นจนรู้ว่าสังขารหรือร่างกายเวทนาในคนละส่วนกับจิตดวงนี้ ในเมื่อมันยังไม่ถึงตรงนั้นเราก็อดทนไปก่อน อย่างน้อยขยายเวลาความอดทนให้กับตัวเองก่อนนึกออกไหม ถ้าเราไม่อดทนเลยมันจะไม่เห็นธรรมะอะไร ที่ว่าที่พระเจ้าท่านบอกเวทนาเป็นอนิจจังเวทนาเป็นทุกขังเวทนาก็เป็นอนัตตา